สวัสดีค่ะ ติ่งรีวิวค่ะ คลิปนี้มารีวิวมินิซีรีส์ที่เอาคนที่มีปมดราม่าครอบครัว มารวมตัวกันเป็นครอบครัวทิพย์และทำงานด้วยกันที่คาเฟ่เพื่อเยียวยาหัวใจกันกับเรื่อง Finland Papa ฮีลใจรักฉบับคาเฟ่
Finland Papa
เล่าเรื่องราวของอียูรี สาวน้อยวัย ยี่สิบ ปีที่ไม่มีแม่ค่ะ ส่วนพ่อของเธอก็ต้องมาเสียชีวิตอย่างกระทันหัน ทำให้เธอใช้ชีวิตอยู่กับคุณย่าที่รักและเอ็นดูเธอมากๆ และเธอยังมีเพื่อนสนิทอีกสองคนค่ะ ที่คอยแวะเวียนมาที่บ้านมาทานข้าว กินขนมจากฝีมือคุณย่าอยู่บ่อยๆ จนสนิทเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันแต่อยู่มาวันหนึ่งเธอต้องเจอกับความสูญเสียครั้งใหญ่อีกครั้ง เมื่อคุณย่าได้เสียชีวิต ส่วนเพื่อนๆก็แยกย้ายกันไปทำงาน ทำให้เธอต้องอาศัยและใช้ชีวิตอยู่เพียงลำพัง เธอจึงตัดสินใจหางานพาร์ทไทม์ จนเธอได้เข้าไปทำงานที่คาเฟ่แห่งหนึ่งชื่อว่า Finland Papa โดยที่เธอไม่รู้มาก่อนเลยนะคะว่าคาเฟ่แห่งนี้มีคอนเซปต์ที่แปลกมากๆก็คือ พนักงานในร้านต้องสวมบทให้เป็นเหมือนคนในครอบครัวเดียวกันเธอได้เจอกับพนักงานคนอื่นๆที่เปรียบเสมือนครอบครัวทิพย์ของเธอ ที่คอยแบ่งปันทุกข์และสุขด้วยกัน คอยเยียวยาแผลใจให้กัน จนกลายเป็นความอบอุ่นขึ้น และเรื่องราวของคนในคาเฟ่แห่งนี้จะเป็นอย่างไร ครอบครัวทิพย์จะอบอุ่นเหมือนครอบครัวจริงได้หรือไม่ก็ต้องลองไปดูกัน เรื่องนี้อะนะ เปิดมาก็ใจวิวเลยจ้ะ เพราะว่าหลังจากที่คุณย่าเสียชีวิตเนี่ย เขาก็เล่าย้อนกลับไปในสมัยที่คุณย่ายังมีชีวิตอยู่ ว่าย่าหลานแล้วก็เพื่อนสนิทอีกสองคนนะคะ อยู่ด้วยกันอย่างอบอุ่นมากๆเลย มีการกินข้าวด้วยกันแบ่งปันขนมกันนะคะ แล้วก็พูดคุยถึงเรื่องความฝันค่ะ ว่าพวกเขาอยากจะพาคุณย่าไปดูแสงเหนือให้ได้ แต่แล้วเขาก็ตัดสลับกลับมากับตอนปัจจุบันที่ไม่มีย่าอยู่แล้ว ทำเอาใจหวิวมากๆนะคะ ช่วงแรกบอกเลยว่าเอ็นดูนางเอกสุดๆ แต่หลังจากนั้นน่ะเหมือนเราได้ฮิวหัวใจไปพร้อมกับนางเอกเลยค่ะ เพราะว่าพนักงานคนอื่นๆในฟินแลนด์ปะป๊าเนี่ยที่นางเอกเข้าไปทำงานด้วย ก็ต่างมีปัญหาชีวิตครอบครัวเหมือนกัน บางคนมีปัญหากับภรรยา ทะเลาะกับพ่อแม่จนหนีมาทำงานที่นี่ ทุกคนก็ค่อยๆเปิดใจเล่าเรื่องของตัวเองออกมา แล้วก็เยียวยาแผลใจกัน ซึ่งช่วงเนี้ยทำให้เราอบอุ่นใจขึ้น นางเอกก็คือคิมโบราค่ะ ที่มารับบทเป็นอียูรี หญิงสาววัย ยี่สิบ ปีนะคะ ที่อยู่เพียงลำพังไม่มีครอบครัวนะ ตอนแรกก็เหมือนซีรีส์เขาจะปูว่าชีวิตเธอเจอแต่เรื่องราวดราม่านะคะ แต่พอดูไปเรื่อยๆอ่ะเราก็จะเห็นความสดใสความอบอุ่นใจของหญิงสาววัย ยี่สิบ ปีอยู่ค่ะถึงแม้จะเจอเรื่องราวดราม่าค่ะ เธอก็ไม่ได้ท้อแท้หรือยอมแพ้กับชีวิตนะ เธอคิดถึงคุณย่าในทุกๆวันค่ะ แต่ชีวิตก็ต้องไปต่อ เธอก็ลุกขึ้นมาใช้ชีวิตต่อ แล้วก็พยายามทำความเข้าใจกับคนอื่นๆ ที่ก็เจอปัญหาชีวิตครอบครัวมาเหมือนกัน ส่วนพระเอกก็คือหนุ่มหน้าใสคิมอูซอกนะคะ ที่มารับบทเป็นอูฮยอน เพื่อนสนิทของนางเอกจ้า ความสัมพันธ์คู่นี้อ่ะแรกๆก็ประมาณ friend zone กันนะคะ แต่แอบบอกนิดนึงค่ะว่าสักพักเนี่ยพระเอกดันไปเกี่ยวข้องกับการตายของพ่อนางเอก คู่นี้ก็เลยมีดราม่ากัน ในเรื่องอ่ะคือเขาเป็นพระเอกมาดนิ่งๆพูดน้อยๆนะคะ แต่แววตาดูอบอุ่นมาก แต่แอบเสียดายนิดนึง คือในเรื่องอ่ะบทพระเอกอาจจะดูน้อยไปหน่อยและสารภาพเลยนะคะว่าติ่งไม่เคยรู้จักน้องเขามาก่อนค่ะทุกคน แต่พอได้ดูเรื่องนี้รู้สึกว่าเฮ้ยน้องเขาน่ารักจังเลยอ่ะอีฉันโดนตกเฉยเลยนะคะ รู้สึกว่าหน้าตาเขาอ่ะแอบคล้ายชานอูนิดๆค่ะ แพ้ทางมาก ติ่งก็เลยไปหาข้อมูลนะคะว่าน้องเขาเป็นใคร ก็เลยได้รู้ว่าน้องเขาเป็นนักร้องแล้วก็นักแต่งเพลง อดีตเคยอยู่วงไอดอลวง เอ็กซ์ วัน ค่ะ เคยแข่งในรายการ Produce เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ด้วย ที่เป็นรายการคัดเลือกศิลปินอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวติ่งแปะวาร์ป ไอ จี ให้นะคะ ตามไปดูผลงานเขาต่อกันได้ ขอชมหน่อยค่ะ แม้ว่าเนื้อเรื่องจะฟังดูดราม่านะ แต่ mood and tone ของซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ทำให้ดูแล้วไม่ได้รู้สึกเศร้าขนาดนั้นน่ะ นางเอกก็สดใสนะคะ บรรยากาศมุมกล้องต่างๆ ก็คือดูดีดูสวยเลย ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งคือในเรื่องเนี่ย เวลาที่มีใครมีความทุกข์ทุกข์ใจเรื่องอะไรเนี่ย เขามักจะเริ่มต้นฮีลใจอีกฝ่ายด้วยการชวนกันกินข้าวจ้า ชวนกันกินข้าวเก่งมาก มีหลายเมนูเลย ทั้งขนมของหวานข้าวแกงกะหรี่ ในเรื่องอ่ะเขาฮีลใจกันก็จริงค่ะ แต่ว่าคนดูพอได้ดูแบบนี้แล้วรู้สึกหิวเหมือนกันนะคะ แต่ขอเตือนหน่อยว่าถ้าใครที่มาด้วยความคาดหวังอะว่าจะมีฉากลุ้นตื่นเต้นเข้มข้นนะคะ ติงรู้สึกว่าอาจจะผิดหวังได้ เพราะเรื่องนี้มันไม่ได้มีอะไรให้ลุ้นเท่าไหร่ค่ะ ทั้งความสัมพันธ์ของพระนางหรือว่าเรื่องราวของคนอื่นๆในคาเฟ่อะแต่มันก็ไม่ได้เรื่อยขนาดนั้นนะคะ เพราะเขาก็แอบมีปมนึงให้เราได้ลุ้นได้เหมือนกัน ว่าคาเฟ่นี้เนี่ยมีคนคอยบงการวางแผนอยู่เบื้องหลัง และการที่สมาชิกในคาเฟ่มารวมตัวกันเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ แต่เจ้าของคาเฟ่คนนี้ได้วางแผนไว้แล้วสำหรับใครที่มีเวลาไม่มากนะคะ อยากจะหาซีรีส์ฮีลใจที่ดูสบายๆไม่เครียดก็แนะนำให้ตามมาตามค่ะ เรื่องนี้มีทั้งหมด หก ตอน ตอนละประมาณ สามสิบ นาทีเองจ้ะทุกคน ตามไปดูกันต่อได้นะคะ เรื่อง Finland Papa ฮีลใจรักฉบับคาเฟ่ได้ที่แอป MONOMAX ค่ะ มีทั้งซับไทยพากย์ไทยเลย ลาคลิปนี้ไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย